สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ร้านกาแฟนะครับ จากบ้านไป ระยะทางก็ประมาณ 20 กว่าโลได้ครับ เดี๋ยวเพื่อนตามไปดูกันนะครับ ว่าจะไปร้านกาแฟที่ไหน วันนี้ เมฆสวยครับ อากาศดีครับ วันนี้ฟ้าเปิดอากาศดีครับ เสร็จงานกันแล้ว ก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วออกมาข้างนอกนะฮะ จะมานั่งเล่นร้านกาแฟชิลๆกันนะครับ มากันสองคนนะครับ เช่นเดิม มากับ ภรรยา ฟ้าสวยครับเพื่อนๆ ข้างหน้าฟ้าสวยมากเมฆ สีขาวสวยเลยฮะ ส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นดอกพญาเสือโคร่งนะฮะ เส้นทางนี้ที่จะไปร้านกาแฟ ก็มีต้นดอกพญาเสือโคร่งสวยครับ ถ้าใคร มาก็จอดถ่ายรูปนะฮะ จะได้ภาพสวยๆ นี่เรามุ่งหน้าไปทางเขานะฮะ มันจะมีร้านกาแฟอยู่ ทางขึ้นเขา ไปด้านหน้า สวยไหมครับเพื่อนๆ ดอกพญาเสือโคร่ง ซ้ายมือนี่นะฮะ สีสวยมากเลยครับ ขาวอมชมพู แล้วสีชมพูสด บรรยากาศสองข้างทางดูแล้วสบายตานะครับเพื่อนๆ ต้นข้าวโพดสีเขียวออกสองข้างทางนะฮะเขาปลูกกันไว้นะ เกษตรกรแถวนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะปลูกข้าวโพดนะครับ เป็นพื้นที่ดอนนะฮะ ด้านหน้าซ้ายมือ นี่ก็ปลูกข้าวโพดกันไว้นะฮะ ข้างหน้าที่เห็นนู่นด้านซ้าย นั้นจะเป็นเจดีย์ เส้นทางนี้จะมีดอกพญาเสือโคร่งอยู่เป็นจุดๆนะฮะ ซ้ายมือที่เห็นนี่ก็ ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามนะครับ ด้านหน้าจะเป็นภูเขา ทางเส้นนี้จะไม่กว้างเท่าไหร่นะฮะ เริ่มขึ้นเนินเขาไปทีละหน่อย ขวามือนี่ก็ปลูกดอกนะฮะกำลังออกดอกสวยงามมันสีแดง ดอกไม้สองข้างทางนี้สวยนะฮะ วิวสองข้างทางสวยนะครับ ถนนเส้นนี้ จะเป็นเส้นที่ขึ้นเขาลงเขาหน่อยๆนะฮะ ด้านซ้าย ต้นไม้ผลัดใบนะฮะ ถ้าช่วงฝนนะ แถวนี้จะเขียวขจีเลยครับ หลังจากนั้นจะเบี่ยงขวา แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ เป็นทางลูกรังนะครับเพื่อนๆ ซ้ายขวาจะเป็นที่ดอนเป็นที่เนินเขาต่ำๆสวย หน้าฝนนี่จะเป็นสีขาวสีเขียวหมดนะฮะท้องฟ้าขาว นี่ก็ได้มาถึงแล้วนะฮะ ร้านกาแฟ อยู่กลางหุบเขาแล้วนะฮะ เมฆสวยนะครับวันนี้เพื่อนๆ สวยมากเลยวันนี้ฮะ ท้องฟ้าสวย ดอกพญาเสือโคร่งสวยไหมฮะ ออกดอกสวยเลย นี่เป็นชื่อร้านกาแฟนะครับ ยิ้มโฮม ยิ้มโฮมคอฟฟี่คาเฟ่ บริเวณนี้เขาปลูกต้นหมากไว้ มีพื้นที่สีเขียวสวยนะครับ นี่ถ้ามีเก้าอี้สนามเอามานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะฮะ เขียวขจี ดูดอกพญาเสือโคร่งเนี่ย ออกดอกสวยมาก ตรงจุดนี้จะมีสระน้ำอยู่ สระน้ำนี่ก็เขาก็ปล่อยปลาไว้นะฮะ มีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็ไม่สูงนะฮะ มะพร้าวต่ำๆนี่เขาก็ปลูกเพิ่มเติม เสียงนกร้องเพลินเลยฮะ ออกมาไม่ไกลจากแม่สอดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ นี่ต้นมะพร้าวเขาก็ปลูกเพิ่มเติมมาไว้นะ บริเวณโดยรอบร้านนะ พื้นที่ข้างเคียงเขาก็ปลูกต้นข้าวโพดเขียว ป่าเยอะมากเลยนะครับ ป่าสวย กำลังเริ่มโตแล้วฮะปลา ฝูงใหญ่เลยนะฮะเพื่อนๆ นะฮะ ว้าวสวยงามฮะปลา ตรงจุดนี้เขาก็มีบริเวณให้แคมปิ้งได้นะครับ กางเต็นท์ได้ แล้วจะมีซุ้มไว้ทำอาหาร เอาอาหารมานั่งกินได้ ตรงนี้เขาจะมีสายไฟให้ มีปลั๊กไฟให้นะครับ นั่นนะฮะ แล้วมีเตานะฮะ เอาไว้ กรณีที่เรามากางเต็นท์แล้วปิ้งย่าง นี่นะฮะ เขาขึงเชือกไว้ นี่เป็นแนวสำหรับกางเต็นท์ กางเต็นท์นอนเล่น ตรงข้างสระน้ำนั่นได้นะฮะ ตรงจุดนี้มีโต๊ะกับเก้าอี้ เรานั่งเล่นแล้วมองไปด้านหน้านู้นนะฮะ จะเห็นภูเขาสวยงามเลยนะฮะ วิวสวยครับเพื่อนๆ ดอกไม้สวยนะครับ สีเหลืองสวย ส่วนร้านกาแฟจะอยู่ด้านหน้านะครับ ยิ้มโฮมคาเฟ่ ร้านกาแฟจะอยู่กลาง ทุ่งข้าวโพด นี่นะฮะร้านกาแฟยิ้มโฮม เอาข้างในเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> ครับสวัสดีครับผมพี่เขาสั่งยังฮะ เรียบร้อย อ๋อฮะฮะ
จริงอะเราไปไหนกันนะ ไป
แม่กษา
อ่า
ลมพัดเย็นเมื่อวาน
ใช่
แต่วันนี้ฟ้าเปิดสวยดูเมฆอะ
ใช่เขาสวย
สวยมากนะ <laughs> โอ้โหเป็นก้อนปุกปุย ซื้อกาแฟแล้วมานั่งชิลที่ชิงช้าได้นะฮะโลชิงช้าเล่นนะฮะ มองวิวที่อยู่ด้านภูเขา สวย
เมฆอย่างสวยวันนี้
ดูเป็นก้อนเคลื่อน เห็นปะเป็นลูกเหมือนเคลื่อนลงไปแล้ว
อืม
สวย
สุดยอดเนาะ
อืม
สีอ่ะอันนี้คือแสง ของธรรมชาติอ่ะ
อืม
สีเขียวสบายตาจริง
ตรงนู้นก็มืดๆนะ
อืม
นู่น
อืม
ตรงนี้ขาวสวย มาเจอกับสีน้ำเงินฟ้าคราม
เนาะ โอเควันนี้คือสดใสอ่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ อะไรวะ
ต้นกะเพราต้นใหญ่มากนะครับ ออกใบเต็มกะเพราดำนะครับ ว่าไงครับหนุ่มน้อย มากับใคร นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนะ แวะมานั่งเล่นร้านกาแฟกัน
เอาเราก็มาให้นะ ถ้าสว่ามาอยู่อ่ะ ยัง หน่วยหมูหัน
เริ่มมืดครึ้มมาหน่อยอะ
อืม
มาเข้าก่อนนะ มาเข้าตั้งแต่
ที่แรกเมฆเป็นสีขาวนะ
ไปกันแล้วเหรอ
อันนี้เริ่มมืดมา
ไอ้เก่งกลับไปไอ้โลกกลับไปไอ้บอยกลับไป
ฮะ
เรื่องเรา
เออ แล้วก็ อย่างนี้นี่เริ่มลักษณะไอ้ที่ว่าดิวต่ำหมู่บ้านนี่เมินแล้วบ่
เมื่อละครับ
เมินแล้วใช่ป่ะอ๋อเพิ่งฮู้นะเนี่ยปกติผมรู้เรื่องไปซื้อของผมก็ไปซื้อที่เมกะโฮมป่ะนะครับ
อ๋อได้ครับ
เอ่ อ
ไอ้แป่งอย่างพ่วงเหรอครับ
ผมเหรอครับหมายถึงว่าแบ่งจิปาถะทั่วไปปกติต่อเติมบ้านพ่องอย่างพ่อง
ครับ ได้ครับจะสอบถามราคาก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวให้เบอร์น้องโปรเจกต์ไว้ให้ว่าเออบัตรสะดวกเข้าไปแต่ขอสอบถามราคาก่อน
อ่า ครับ อ๋อครับ
ก็ได้บ่ต้องเสียเวลาเข้าไปก็ได้
ครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมพอดีมันอยู่ใกล้อยู่ในแม่สอดใช่ป่ะ
ได้ครับ อ๋อครับ
เวลามีอย่างเขาวิ่งไปใกล้ๆ
ได้ครับ
ครับอันนี้ดีแวะมานั่งเล่น
หรือว่าจัดส่งอะไรได้หมดบริการลูกค้าเต็มที่ครับ
อ๋อ ครับอ่า เมกะโฮมนะฮะ บริการถึงบ้านถึงหมู่บ้านเลยนะครับ อันนี้น้องๆเขา ออกมา ตามหมู่บ้านนะ ทำธุรกิจเชิงรุกนะฮะ แน่นอนแน่นอน <laughs> ครับ
ไอ้ทำช่องเหรอ
ครับ
กำลัง
<laughs> ผมพอดีกำลังเริ่มช่องครับ
อ๋อช่องอย่างครับไอ้
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากที่ติดตาม
จ้า อ๋อ
อ๋อนี่ไปไทยพบพา
นี่ก็ไม่ได้ไปโอ้ยไปเหมือนกัน
ครับ
จะ
ไปฮะไปวันศุกร์ฮะ
จบไปแล้วกันครับ อ๋อที่เทศบาล
วันศุกร์ งานนี้มันเริ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์กาแฟพบพระนะ
คนมากกว่าครับ
เยอะครับ
เป็นกาแฟที่ของคลาสสิก
วันศุกร์เนี่ยวันศุกร์เนี่ยบ่ค่อยเท่าไหร่พอวันเสาร์นะเยอะมาก
วันเสาร์วันหยุดเลยนะ
ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์คนเยอะครับ
วันอาทิตย์ ประเทศขึ้นไปแล้ว
ครับ แล้วก็ ดีว่า วันศุกร์กลางคืนนะฝนลงปล่อยๆพอวันเสาร์อากาศดีสดชื่นเลย
อืม
ครับ
แต่มันจะ ครึ้มๆนิดนึง
ครึ้มๆใช่ไหมครับ
บนดอยถ้าครึ้มๆนี่เย็นเลยครับ
เย็นเลยครับเย็นสบายอะครับ น้ำตกธารลักษณ์ก็เมื่อ2 วันที่แล้วไปนั่งลมพัดเย็นสบาย
ใช่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันครึ้มอากาศดีแต่วันนี้นี่โดดมาร้อนแล้ว
อากาศดีมากอะ ครับ ครับ
ร้อน
ครับร้อนมาเลยอะครับวันนี้ครับมัน
ร้อนมาเลย ถ้าครึ้มเหมือนตะวันอากาศ
ไม่เห็น
ครับ
จะดี
ติดตามตรงไหนได้เลยนะ ของหนูไม่ได้
อืม <laughs> พี่ก็เปิดช่องมั้ง
เปิดช่องใน YouTube อะ
อ่าฮะ
ครับขอบคุณครับ
มากัน3 คนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ <laughs> ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
น้องๆเมกะโฮมนะฮะ นี่ ลุยงาน
สนใจเข้าไปสอบถามที่เมกาโฮมได้ฮะ
ครับ
ครับ
สนใจเกี่ยวกับเรื่องวัสดุก่อสร้างทุกอย่างนะฮะ
วัสดุก่อสร้าง
เหล็กปูนอุปกรณ์ในบ้านทุกอย่างเมกะโฮมมีหมดนะครับ ดีน้องเขาแวะดื่มกาแฟ กาแฟร้านยิ้มโฮมนะฮะ
ครับ
ยิ้มโฮมคาเฟ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ